เอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ เมื่อเราทำถักมาจนถึงแถวที่เราต้องการที่จะลดแขนแล้วนะคะถ้าทำช่วงแขนใต้วงแขนนะคะแล้วก็มาดูวิธีการทำนะคะซึ่งนะคะก็จะจำไว้ว่านะคะเวลาที่เราถักขึ้นมานะคะเราก็จะนับจากจุดนี้นะคะซึ่งนะคะเราจะเท่ากับว่ามันเป็นหลักเริ่มต้นนะคะของแต่ละดอกนะคะ ตรงที่มันพอ1คอ2ตรงนี้นะคะเราก็จะถักขึ้นมาเพิ่มอีก2แถวนะคะซึ่งมันก็จะตรงกับแถวที่นะคะ พอหลังจากนี้เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าเราจะมาถึงแถวนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะลดจากตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีการนะพอเราถักมาถึง ช่วงสุดท้ายของแถวนะคะแล้วก็ โซ่1นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะเสร็จแล้วก็พอ1คอในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ควักธรรมดาหรือคอทอในหลักเดิมนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะแล้วก็สอดขึ้นมานะคะปกติเราจะพัน ลดทีละ2นะอันนี้เรารวบหมดเลยนะคะก็จะเป็น พอคอนะคะ คุณ เป็นพันควักเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพอ1คออีก1หลักนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะแถวถัดไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ1 2 3โซ่นะคะเสร็จแล้วก็ ตรงนี้นะคะแล้วก็รวบธรรมดาเลยนะคะทำเป็นตัว A เนาะ นี่ แล้วก็รวบให้เป็น1หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอ ตรงนี้ก็จะเป็น แถวถัดมาก็จะเป็น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวนะคะ แล้วก็ข้ามมา ตรงนี้แล้วก็พอ1คอนะคะ ก็คือจะรวบกันแบบนี้นะคะไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นแบบนี้เนาะนะคะหลังจากนั้นก็ถักไปเรื่อยๆเลยทีนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เอาละค่ะเมื่อเราทำมาถึงนะคะแถว อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือจะเป็นดอกนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเริ่มสู่กระบวนการลดของอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะคะแล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น พันแล้วก็เลื่อนห่วงมาเลยอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็คอทอ1นะคะ แล้วก็คอทออีก1นะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด5หลักพอดีนะคะเสร็จทีนี้นะคะพอเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยมันก็จะได้เหมือนกันกับฝั่งนี้เนาะนี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการพลิกกลับนะคะเสร็จแล้วเราจะเลื่อนห่วงนะคะเลื่อนห่วงนะคะมาถึงตรงนี้เลยนะคะเราจะเลื่อนห่วงขึ้นไปวิธีการเลื่อนห่วงก็คือแบบนี้แล้วก็เลื่อนแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เลื่อนมา2 3ตรงโซ่นี่ก็จะเป็น3นะ4 5 6เลื่อนมาประมาณ6นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะพอมาถึงจุดนี้นะคะเราก็จะเป็น มาถึงจุดนี้นะคะนี่ แล้วก็ ควักธรรมดาลงไปนะเสร็จแล้วก็โซ่1นะคะแล้วก็ ควักธรรมดาในจุดนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นพันควักเลยนะคะ เลื่อนผ่านเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น พอ1คอเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลย2พอ1คอปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็รวบห่วง ก็จะได้เหมือนเดิมนะคะนี่เห็นไหมคะ มันก็จะค่อยๆสโลปขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแยกดอกละนะคะ พอ1คอ2ใน1แล้วก็พอ1คอแล้วก็รวบ นี่นะคะเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่11 5 6 7 8 9 10 10 11แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอแล้วก็จะทำการแยกดอกตรงนี้นะคะแยกให้มันเป็นขาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอเราถักมาถึงดอกสุดท้ายนะคะมันก็จะเป็นทำเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้ก็จะพอ1คอก็คือจะรวบหลักนั่นเองเหลือหลักเดียวนะคะเสร็จแล้วก็พอ1คอมาเรื่อยๆนะคะ พอ1คอมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะพอมาถึงตรงนี้นะคะก็จะพอ1คอปกตินะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้เราจะพอ คอนะคะ พอครึ่งคอนะคะแล้วก็คือให้มันเหลือ3ห่วงเสร็จแล้วแล้วก็รวบห่วงทั้งหมดดึง เดี๋ยวนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ควักนะคะขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดห่วงครบ3ห่วงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม่ต้องพันหัวเข็มแล้วก็ควักธรรมดานะคะเสร็จแล้วพอเราจะแถวถัดมานะคะเราก็เลื่อนห่วงขึ้นมานะคะ3ห่วงนะคะ1 2 3ตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็โซ่3 1 2 3นะคะแล้วก็พอ1คอนะคะในหลักถัดมานี้นะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรวบห่วงนะคะพอ1คอ แบบนี้ ก็จะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลย1 2 3ทำแบบเดิมนะคะ รวบ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4 1 2 3 4แล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เมื่อเราถักมาถึง เกือบสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะมาทำการปิดงานอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะทำเหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็จะเป็น พอ1คอแบบนี้ ทำเป็น รวบห่วงแบบนี้เสร็จแล้วก็ พอ1คออีก2ครั้ง ก็เป็นอันว่าฝั่งนี้ก็จบแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็ ธรรมดาเลยนะคะก็ทำเหมือน ทีนี้เราจะทำขึ้นไปตรงๆละนะคะเพราะว่าเราได้ลดช่วงใต้ท้องแขนลงมาแล้วตรงนี้ก็จะเป็น โซ่3 1 2 3แล้วก็ ควักธรรมดา รวบห่วงแบบนี้มันก็จะได้ตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมด3หลักนะคะ1 2 3แต่ว่าจะเป็น2ห่วงนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลย1 2 3โซ่3นะคะ เสร็จแล้วก็ คอทอแบบนี้นะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะซึ่ง หลังจากนี้นะคะตรงนี้นะคะเราก็จะทำตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้นะคะ มันก็จะตรงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทำขึ้นไปจนกว่าเราจะได้วงแขนที่เราต้องการนะคะนี่นะคะก็จะทำขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะทำนะคะช่วงแขนนะคะขึ้นมานะคะได้ประมาณหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้ก็จะใช้นะคะ ช่วงประมาณนี้นะคะก็คือ1ช่วงลายนะคะประมาณ1ช่วงลายตรงนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมาทำการทำเป็นช่วงคอนะคะซึ่งนะคะลักษณะของช่วงคอก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คืออันนี้จะสอนวิธีการทำช่วงคอแบบนี้นะคะอ่ะหลังจากที่เราถักมานะคะก็คือถักมาเหมือนแถวเริ่มต้นนะก็คือให้มันเหลือตรงนี้นะคะเป็น2เนาะนะคะทีนี้ ตรงนี้ก็ทำปกติเลยนะคะตรงที่เราจะทำตรงคอนะคะซึ่ง ตรงนี้นะคะเราก็จะทำเหมือนตอนที่แยกแขนเลยนะคะแต่ว่าเราจะใช้1ช่วงลายเป็นช่วงไหล่นั่นเองนะคะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้โซ่3นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะแล้วก็โซ่3นะคะ โซ่3ตรงนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นเงาๆหน่อยนะคะ นะคะโซ่3เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นะคะก็อันนี้ก็จะเป็น รวบห่วงนะคะ ไม่ใช่รวบห่วงอะเป็นการแบบ ลดหลักนั่นเองนะคะแล้วก็พอ1คอตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มหลักนะคะ ก็ทำพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่4 1 2 3 4ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่3โซ่4นะคะแล้วก็ พอ1คอ ในหลักเดียวกัน2ครั้งนะคะ แล้วก็พอ1คอในหลักถัดมานะคะแล้วก็รวบห่วงนะคะลดห่วงนั่นเองนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3 1 2 3ตรงนี้นะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ทำพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะทำพอ1คอแค่ครั้งเดียวเนาะนะคะปกติเราจะทำ2เนาะทีนี้นะคะตรงนี้เราได้แล้วนะคะสำหรับ เราได้แล้วสำหรับการที่จะทำช่วงแขนนะคะทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ2 3โซ่3นะคะแล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ พอ1คอในหลักถัดมานะคะแล้วก็ พอ1คอ 2 ครั้งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็พอ เนี่ย รวบห่วงนะคะรวบหลักนะคะแล้วก็พอ1คอ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เพิ่มหลักนะคะทำตัว V นะคะ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ทำ V นะคะทำพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็พอ1คอในหลักถัดมา เสร็จแล้วก็ รวบ ห่วง นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็จะเป็น ทำพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ พอ1คอในหลักถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็น4นะคะนี่ ตรงนี้2 2 3แล้วก็4ตรงนี้ก็จะเป็น5เนาะนะคะพลิกกลับค่ะโซ่3แล้วก็พอ1คอ อีก2ครั้งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น V แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ รวบห่วงนะคะ รวบหลักนี่ ก็จะเป็นตัว V แบบนี้แล้วก็พอ1คอในหลักถัดมา แล้วก็ V ในหลักถัดมานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ไม่ต้องมีโซ่ละนะคะแล้วก็ทำ V ในหลักถัดมาแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็รวบห่วง นี่นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำ V นะคะ แล้วก็พอ1คอ อีก3ครั้งนะคะ นี่ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็ต่อมาก็ แถวถัดมานะคะก็จะเป็นโซ่11นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วเราก็พลิกกลับค่ะนะคะ โซ่11นะคะเสร็จตรงนี้นะคะก็จะ เราก็จะลงตรงห่วงนี้นะคะเราก็จะทำ V นะคะทำ ลดห่วงนะคะทำเป็นตัว A เนาะ แบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ ก็จะพอ1คอนะคะเสร็จแล้วก็ ทำตัว V นะคะก็คือพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ งานที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย พอ1คอไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คอตรงนี้ก็จะเป็นรวบห่วง เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4 1 2 3 4แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ4ครั้งนะคะมาลงตรงหลักนี้นะคะ1เสร็จแล้วตรงนี้ก็โซ่1นะคะพลิกกลับนะคะแล้วก็คอทอนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ โซ่3นะคะ โซ่4เดี๋ยว โซ่4นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมาลงตรงนี้ ทำ A แล้วก็พอ1คอในหลักถัดมา ทำพอ1คอ ขออภัยผิดค่ะ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น V นะคะตอนนี้ทำตัว V นะคะ ก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ทำ A แล้วก็พอ1คอ2แล้วก็ทำ A แบบนี้นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ โซ่3นะคะตัวนี้ก็จะเป็น V 1 2แล้วก็พอ1คอ แล้วก็ ตัว A นี่นะคะแล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ เกี่ยวตรงนี้แล้วก็คอทอ แถวถัดมาก็โซ่1แล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็คอทอตรงนี้อีก1นะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3นะคะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น A นะคะ แล้วก็หลักถัดมาก็ พอ1คอ1นะคะแล้วต่อมาก็จะเป็น V 1 2แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3 1 2 3ปึ๊บตรงนี้ก็เป็น A ตรงนี้ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะนะคะ ได้แบบที่เรา ความสูงช่วงคอนะคะถ้าสมมุติเราทำตรงนี้สูงนะคะ นี่ถ้าสมมุติเราทำตรงนี้สูงนะคะคอก็จะลึกนะคะแต่ถ้าเราทำตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยคอมันก็จะตื้นนั่นเองนะคะก็อันนี้ก็จะใช้นะคะเป็น1ช่วงลายแบบนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะอันนี้แล้วแต่ความพอใจเลยนะคะถ้าอยากได้คอลึกนะคะก็ทำตรงนี้ขึ้นไปสูงหน่อยช่วงแขนก็จะกว้างหน่อยนะคะแล้วก็จะทำขึ้นไปจนเราพอใจนะคะเอาละค่ะเมื่อเรานะคะทำเสร็จด้านหนึ่งนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงใต้วงแขนนะคะเสร็จนี้เราก็จะมาเริ่มทำอีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งนะคะการทำอีกด้านหนึ่งเราก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะนี่นะคะซึ่งมันก็จะได้เท่ากันนะคะก็คือ ถ้าของใครที่ช่วงหน้าอกกว้างกว่านี้ก็แบ่ง ให้ได้สมดุลกันนะคะ อันนี้ก็จะใช้แบบช่วงหนึ่งดอกนี้นะคะเป็นช่วงแขนนั่นเองนะคะทีนี้เรามาเริ่มนะคะสำหรับการทำนะคะใน ฝั่งแขนอีกข้างหนึ่งนะคะซึ่งเราก็จะ เริ่มนะคะจากตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ ล็อกไหมนะคะ แล้วก็โซ่นะคะขึ้นมา2นะคะเสร็จแล้วตรงนี้นะคะก็ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอ2ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ทีเนี้ยก็ทำปกติธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พอ1คอ1แล้วก็ พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะทำเป็นตัว V นั่นเองนะคะเสร็จแล้วก็โซ่4 2 4นะคะ แล้วก็ควักธรรมดา โซ่4นะคะเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน ในหลักถัดมาก็พอ1คอ ตรงนี้นะคะรวบ2เป็น1นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็โซ่3นะคะตรงนี้ก็จะเป็น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วก็ พอ1คอตรงนี้นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็นะคะโซ่3 1 2 3แล้วก็พลิกกลับนะคะแล้วก็พอ1คอ1ครั้งนะคะเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนที่เราถักขึ้นมาปกติเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คอ ตรงนี้ก็จะเป็น พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่4 1 2 3 4ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็พอ1คอ1ครั้งในหลักถัดมา รวบ2เป็น1แล้วก็โซ่3 1 2 3ตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็พอ1คอในหลักถัดมา พอ1คอในหลักสุดท้าย นี่นะคะ จากตรงนี้นะคะก็จะเห็นแบบ ตรงนี้มันเป็น2นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้2หลักตรงนี้3แล้วก็จะเป็น4อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็โซ่1 2 3โซ่3แล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็พอ1คอ ในหลักถัดมานะคะ ลงในหลักนี้ แล้วก็พอ1คอ แบบนี้แล้วก็ พอ1คอ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็รวบนะคะ ลดหลักนั่นเองนะคะแล้วก็ พอ1คอ1ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มหลัก ก็จะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็จะ ปิดนะคะ พอ1คอ2ครั้งโดยไม่ต้องมีโซ่คั่นนะคะ1 แบบนี้นะคะ ต่อมาก็โซ่3 1 2 3นะคะแล้วก็ พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ พอ1คอในหลักถัดมา ในหลักถัดมา แล้วก็สุดท้ายปิดงาน ปิดงานแบบนี้นะคะเสร็จแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น โซ่11นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็พลิกกลับนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะ ในหลักถัดมานี้นะคะเราก็จะ เกี่ยวนะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็จะรวบหลักนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คอ ตรงนี้ก็จะเป็นพอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3อันนี้ก็ทำปกตินะคะรวบ แล้วก็พอ1คอปกติเลย โซ่3แล้วก็พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็พอ1คอ แล้วก็ รวบหลัก ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4แล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้ง 3 4แล้วก็ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อย1 2 3 4ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ โซ่1แล้วก็พลิกกลับค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาตรงนี้นะคะ พลิกกลับแล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ รวบห่วง ตรงนี้1 2แบบนี้นะคะ แล้วก็ พอ1คอ ก็พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็1 2 3โซ่นะคะ เสร็จแล้วก็รวบ หลัก1 2 3โซ่3แล้วก็พอ1คอ2ครั้ง ในหลักเดียวกัน แล้วก็พอ1ข้อ1แล้วก็รวบหลัก เสร็จแล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ ควักธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1นะคะแล้วก็พลิกกลับ คอทอ1นะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ตรงนี้ก็ รวบหลักนะคะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็พอ1คอ2ครั้งในหลักเดียวกัน โซ่3พอ1คอรวบหลักนะคะ2หลักเป็น1แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน2หลักเป็น1นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเราก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจน ได้ครบแถวนะคะ ครบแถวเท่ากับฝั่งนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จนะคะชิ้นแรกนะคะเราก็จะทำเหมือนกัน2ชิ้นแล้วก็นำ2ชิ้นมาประกบกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เย็บด้านข้างนะคะมันก็จะประกอบกันเป็นตัวนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ
เอาละค่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เสื้อที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งนะคะลายนี้เราสามารถที่จะนำไป adapt apply นะคะ ตามใจเราชอบได้เลยนะคะ จะทำเป็นเสื้อครอปเสื้อแขนยาว หรือว่าเสื้อแบบเสื้อคลุมแบบนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอนนี่ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันคราวหน้านะคะ มาติดตามกันดูว่าคราวหน้าจะมีอะไรใหม่มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ